อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Rammadan Mubarak ครับในช่วงของ Rammadan Talk วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมของมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับซึ่งมีกิจกรรมการทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดหลายปีและมากมายครับวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาพบกับท่านเลขาธิการมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับท่านอดีตสกประสิทธิ์ รักสลามครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มุสลามครับ
ก่อนต้องเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนนะครับว่า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นถือว่า เป็นนิติบุคคลตามกฎหมายนะครับเพราะเราจดทะเบียนถูกต้อง มาประมาณ60กว่าปีมาแล้วนะครับ
60 ปีครับ
มูลนิธิของเรานั้นตั้งอยู่บ้านเลขที่2ซอยรามคำแหง
ครับ
2แขวงและเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ในเนื้อที่ประมาณ10ไร่เศษ
ครับ
นะครับ โดยมีกับผมเป็นเลขาธิการมูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ในบริเวณเนื้อที่ของมูลที่เพื่อศูนย์กลางนั้นประมาณ10ไร่นั้น เรามีอาคารที่เป็นอาคารมัสยิดสำหรับอาคารมัสยิดนั้นก็เราก็ใช้มีการละหมาดยุมอะห์
ครับ
ในวันศุกร์
ครับ
ครับแล้วก็ละหมาดให้เวลาตลอดเวลานะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นเราจะมีห้องประชุมสำหรับให้เช่าเพื่อจัดงานเลี้ยงงานประชุมงานสังสรรค์
ครับ
หรือว่างานจัดการเพื่อแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กกำพร้าและผู้ยากจนมาโดยตลอดครับ
ครับทีนี้แผนงานของศูนย์กลางในแต่ละด้านนะครับที่ทราบว่าเป็นแผนงานในเรื่องของประชาคมมุสลิมก็มี
ครับ
แผนงานเพื่อพี่น้องต่างศาสนิกก็มีพหุวัฒนธรรม
ครับ ครับ
นะครับมูลที่พระศูนย์กลางมองงานด้านนี้อย่างไรแล้วก็เคยปฏิบัติด้านนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับมูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเรามีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อประกอบกิจการในด้านสาธารณะการกุศลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดก็คือว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัย
ครับ
หรือวาตภัยต่างๆนั้น
ครับ
พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนั้น ไม่ใช่เพียงแค่มุสลิมอย่างเดียวนะครับยังมีชาวพุทธที่รับความเดือดร้อนในกรณีนี้เราในฐานะที่เป็นมูลนิธิเพื่อการกุศลนั้นเราก็ให้ความช่วยเหลือโดยมอบสิ่งของมอบทั้งเงินแล้วก็ให้การดูแลต่างๆโดยไม่แยกว่า บุคคลเหล่านี้จะนับถือศาสนาใดครับสำหรับในการช่วยเหลือด้านสังคมนั้นเราก็ทำมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับ
ในเรื่อง ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเด็กกำพร้า
ครับ
ซึ่งเรารับเด็กกำพร้ามาดูแลเรามีอาคารโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งเด็กเหล่านี้ให้ไปเล่าเรียนหนังสือ
ครับ
ทั้งด้านศาสนาแล้วก็ด้านสามัญนะครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเราจะมีการอบรมมุอัลลัฟนะครับ
มาแล้วครับ
สำหรับผู้ที่สนใจในการที่จะมารับศาสนาอิสลามนะครับ
ครับ
แล้วก็เรามีการสอนอัลกุรอานสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ ครับ
โดยมีอาจารย์ที่มีความรู้มีความ สนใจแล้วก็ให้ถ่ายทอดความรู้ได้มาเป็นอาจารย์สอนให้อยู่ประจำสำหรับกองทุนสกาดนั้นเราก็มอบให้กับเด็กกำพร้าด้วยนะครับมอบให้กับเด็กที่เรียนดีแล้วก็ยากจนนะครับในปีหนึ่งนั้น
ครับ
เราก็มีการจัดกองทุนสกาดเพื่อคัดเลือกเด็กเหล่านี้มาให้รับเงินจากที่มีคนบริจาคให้กับมูลนิธินะครับ
ครับ
และมูลนิธิก็จะนำเงินตรงนั้นไปจัดสรรตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่มอบให้นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยจากกองทุนสกาดแล้วเราก็จะมีกองทุนอื่นๆอีกเช่นสำหรับเด็กที่เรียนดีนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าอาจจะยากจน
ครับ
แล้วก็มาขอรับทุนจากมูลนิธินั้นเราก็มีกองทุนตรงนี้ให้อีกนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแล้วเรารับเงินจากพวกนี้มาจากทางอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอเรียนว่าวัตถุประสงค์ของมูลนิธิศูนย์กลางนั้นส่วนหนึ่งเรารับบริจาค
ครับ
นะครับแล้วส่วน2เนี่ยเราสามารถจัดกิจกรรมของมูลนิธิ
ครับ
เช่นให้เช่าอาคาร
ครับ
นำรายได้ส่วนนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายแล้วส่วนที่เหลือนั้นเราก็จะนำมามอบเป็นการกุศล
ครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของ การไปดูแลหรือการไปมีส่วนร่วมกับ พี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยฮะในฐานะที่เราอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมพหุสังคมเนี่ยมูลที่พระศูนย์กลางมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างกับพี่น้องต่างศาสนิกครับ
ครับ ครับ เอาง่ายๆนะฮะมูลที่เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเราต้อนรับทุกศาสนานะครับ
ครับ ครับ
แม้แต่พระนะครับก็ยังมาขอศึกษาดูงานที่มูลที่ของเรา
ครับ
อย่างเช่นเวลามีการละหมาดเนี่ยพระมาขอดูแล้วก็ผ่านการอบรมแล้วนะครับมาดูพิธีกรรมของเรา
มาดูพิธีกรรม ครับ
เราก็เปิดให้เข้าไปดูเวลาละหมาดนะครับ
ด้านข้างเลย
แล้วก็ในช่วงเดือนถือศีลอดนั้นเราก็ได้ความร่วมมือจากกระทรวงการต่างประเทศ สนับสนุนงบประมาณมาให้ช่วยเหลือ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จัดเลี้ยงทูตจัดเลี้ยงประชาชนทั่วไปเป็นประจำทุกปีนะครับ
ครับ ครับ สุดท้ายนี้มีอะไรที่จะฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับว่ามูลที่พระศูนย์กลางพร้อมที่จะดูแลให้ความช่วยเหลือหรือต้องการรับการช่วยเหลือจาก พี่น้องประชาชนทั่วไปครับ
ครับก็มูลที่เพื่อศูนย์กลางนั้นเราก็ดูแลพี่น้องมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตนั้นหากท่านพี่น้องท่านใดได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยจะเป็นเรื่องของการได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยต่างๆหรือแม้แต่ว่าลูกหลานนั้นขาดทุนการศึกษาอยากจะขอทุนการศึกษาจากมูลนิธินั้นก็มาดำเนินการยื่นเรื่องแล้วก็ให้เราพิจารณาเพื่อดำเนินการจัดสรรให้ได้นะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของเรานั้นก็คือเพื่อบริจาคให้กับพี่น้องอยู่แล้วนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งที่เลขาธิการมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านประสิทธิ์ รักสลามนะครับได้นำเรียนกับท่านผู้ชมถึงพันธกิจและกิจการทำหน้าที่นะครับในฐานะผู้บริหารมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับสำหรับรายการ Rammadan Talk วันนี้หมดลงแล้วครับพบกันในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเลขาธิการมูลนิธิศูนย์กลางครับท่านประสิทธิ์ รักสลามครับ
ครับ
ผมเรวัตรามบุตรต้องจากลาไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์